สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Dinosaur Planet นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร อยู่บนถนนสุขุมวิท BTS พร้อมพงษ์นี่เองค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเดินทางนะคะ เราก็มาโดย BTS สะดวกที่สุดเลย มาลงที่สถานีพร้อมพงษ์ทางออกที่ 6 นะคะแล้วก็เดินบันไดลงมาเดินผ่านสวนเบญเนาะแล้วก็เดินมาประมาณ 200 เมตร คุณก็จะเจอทางซ้ายมือนะคะ ตั้งตระหง่านเลย Dinosaur Planet ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะ ซึ่งภายในเนี่ยแบ่งเป็น 7 โซนกิจกรรมด้วยกัน โดยโซนแรกเป็นโซนจัดแสดงนะคะ ให้เราได้ทำความรู้จักกับเจ้าไดโนเสาร์นี่เองก็คือจะมี 2 โซนก็คือ Dino District แล้วก็ Star of Dino ซึ่งอยู่ด้านในนะคะ โซนที่ 2 ก็จะเป็น Dino Eye ก็คือให้เราเนี่ยได้ขึ้นไปอยู่บนชิงช้าสวรรค์ แล้วก็โซนที่ 4 ก็คือ 4D Deep World เป็นการผจญภัยโลกใต้ดิน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดจะเปิดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ด้านหลังก็มีโซน The Great Volcano นะคะ ซึ่งจะมีรอบการแสดงตั้งแต่ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม แล้วก็ 3 ทุ่ม 3 รอบด้วยกัน ตอนนี้เราก็กำลังรอรอบ 1 ทุ่มอยู่นะคะ โซนต่อไปนะคะ ด้านหลังก็จะมี Dino Farm ให้เด็กๆได้ขี่ไดโนเสาร์กันนะคะ แล้วก็โซนสุดท้ายก็คือ Raptor Extreme เป็นโซนที่ให้พวกเราเนี่ยเข้าไปทำภารกิจหนีไดโนเสาร์กัน เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ในโซน Dinosaur District กันนะคะ ไปฟังแนะนำเจ้าสิ่งมีชีวิตพันล้านปีตัวนี้กันค่ะ ไปเลย วันนี้จ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dino Farm นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขี่ไดโนเสาร์กัน ปะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ข้างใน ถามหน่อยว่าอายไหม ไม่อายนะ ไม่อาย นี่เขาให้หนูเดินกี่รอบหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้จบรอบแล้วนะคะ เขาให้เราวนแค่รอบเดียว 100 บาท มาย้อนวัยเด็ก <laughs> สมัยก่อนเราเคยเล่นตามห้างใช่ไหม แต่ตอนนี้เรามาเล่นในฟาร์ม <laughs> ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปโซนอื่นต่อ ค่ะหลังจากขี่ไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเข้ามาตรงกระบะทรายนะคะ ที่เด็กๆกำลังขุดหากระดูกไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะก็เป็นที่นั่งสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่จะดูน้องๆขี่ไดโนเสาร์ด้านล่าง แล้วก็นั่งดูน้องๆเล่นกระบะทรายด้านล่างค่ะ ขอนั่งพักนิดนึงเนาะเหงื่อเต็มไปหมดเลย ตอนนี้นะคะก็หิวแล้วล่ะ เที่ยงกว่ากับบ่ายโมงแล้ว เราไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ที่ไดโนสแควร์ ข้างในนี้นะคะก็มีร้านอาหารนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ที่นี่นะคะรับเฉพาะคูปองค่ะ ก็มีขนมปังรูปไดโนเสาร์นี่น่าทานมากเลย เดี๋ยวเรามาซื้อทานกันอันนี้ก็มีเป็น family เลยรวมมิตร แล้วก็มีอาหารข้าวห่อไข่ นี่ข้าวห่อไข่ไดโนเสาร์ด้วยนี่ หิวเลยอยากกิน ก็มีราเมงนะคะ ข้าวมันไก่ก็ทานง่ายๆเร็วๆเนาะแล้วก็มีพวกปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็มีน่องไก่สเต๊ะโรตีค่ะ อันนี้ขนมหวานก็มีข้าวเหนียวน้ำแข็งใสค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทานกันเนาะ เข้ามาแล้วค่ะเสียบัตร200 บาท กำลังจะขึ้นไปดูดิดูดิ ค่าเสียหายสำหรับวันนี้นะคะ ก็ผู้ใหญ่จ่ายคนละ 600 บาท เด็ก 400 บาท ส่วนเด็กที่มีความสูงไม่เกิน 90 เซนติเมตรเข้าฟรีจ้า ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆ สามารถตรวจสอบได้ที่ www.dinosaurplanet.net ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ Timelinedee จะพาไปสำรวจที่ไหนติดตามชมได้ใน Timelinedee Channel บน YouTube ค่ะ บ๊ายบาย